สดีครับ
โอ้มีนี้ด้วยนะ
เออ เอาไว้เดียวไว้กดไว้กดเออเอา
เออเออ เอาไว้เล่นมุกไง
ครับผม มุกมีนี่นะมุกมีนี่ด้วย เอาละครับ ทุกคนครับผมนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่นัดช็อปออนไลน์ by นัทอติรุธครับ
เออ
เอ้ เมื่อนี้ครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับอ้ายไส้ผม เพิ่นมาไลฟ์สดเพิ่นสิขายต้นไม้ที่เพิ่นเพิ่นเนี่ยปลูกเอง
ครับ
เอาถามเฮียก่อนถามก่อนที่ไปที่มาที่ไป
ครับ
ของต้นไม้ของเฮียเนี่ย
อ่า
พูดดีมากครับผม
ย้อน ยังยังยัง
เอาแล้ว
โอ้โถเอ้ยคนแบบชอบต้นไม้นะเฮียก็ดีใจนะ
ครับ
เฮ้ยว่าเฮ้ยต้นนี้เท่ากับมีแล้วนี่เท่ากับมีต้นนี้เท่ากับมีแบบว่าเฮ้ยก็เลยแบบว่า
เออ เออ เออ
เอ้าขยายตอนแรกขยายแปลว่าสะสมเองนะ
ครับผม
บัดนี้มันหลายบัดนี้
เออหลายพูด
เวมันกัดเล่นบัด โอ้ย
<laughs> มากันเลยนะมึงเอ้ย
มากันเล่นเขาว่ามันแพงกว่านี่นี่
เออเอา
เลยเอา
เออ
เอามาแบ่งสำหรับคนที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงพอมีพอรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับผม
ไออันนี้เขาเรียกว่า ภูฉลุด่าง
ภูฉลุด่าง
ใช่ครับภูภูฉลุด่างเนี่ยโอ้ย
ครับ
ช่วงหนึ่งแพง
อืม
ก่อนหน้านี้ยังไม่เท่าไหร่อยู่ๆก็แพงขึ้นมา
ครับผม
ราคามันก็ลงมาประมาณหนึ่งแต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจอยู่สำหรับผมนะ
ครับ อืม
เออพูดดีไหม
โอ้เบาดีหลาย
อันสีขายของนะ เออนั่นล่ะก็เลยเอามา แบ่งปัน
เออ
แล้วคราวนี้มันมีน้อยนะ
ครับผม
คือเรา โอ้ยกว่าจะปลูกแต่ละต้นเนาะ
แมน
กว่าจะแทงหน่อออกมานี่
เออ
มันใช้เวลาหลายเดือนนะครับ
ครับ
นานเพราะผมก็ปลูกแบบว่าตามมีตามเกิดคือผมไม่ได้แบบว่าไปเร่งอะไรให้มันแบบว่ารีบโตรีบอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับอ่ะ
ทุกอย่างมันก็เป็นไปตาม
อืม
ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติ
ครับผม ผมก็เลยเอ้า แล้วคราวนี้ มันมีน้อยเอาตั้งไหนวะนี่เฮ้า
เอากัน
ประมูลหรือว่าขายหรือจังไหน
ต้องประมูลเหรอครับไอ้
ประมูลเนาะ
ครับ
การเริ่ม
เอาต้นไหนก่อนดีครับเอาต้นแรกเลยต้นนี้เลย
เอา ต้นแรกเลยเอา
ต้นแรกครับพี่น้องครับผม
อันนี้ต้นหนึ่งเนาะอันนี้นี่ต้นหนึ่ง
ครับต้นหนึ่งครับพี่ เออ
อันนี้ต้นสอง
เออ
อันนี้ต้นสาม
ครับ
อันนี้ต้นสี่
ต้นสี่
ครับผม
ครับผม
การ ก็
ราคาอันราคามันแพงกว่ารุ่นนี่ไหมอาจารย์
ครับ แต่ก่อนมันแพงหลายอยู่
ครับ
ตอนนี้มันก็ลงมาหลายแล้ว
โอ้
เอาจังซี่แล้วกัน
ครับ
บ่หูดอกว่ามันจักบาทตอนนี้นะ
อืม
แต่ดูจาก คุณค่าทางจิตใจแล้วเนี่ย
ผมยักหัว
ดูจากคุณค่าทางจิตใจ
เออ
กับค่าอาหารของเวดำลงกุดกุดหวานหวานเนี่ย
เออเอา
เริ่มต้น ไม่รู้จะแพงไหมนะ
ครับ
ถ้า ผมจะเซว่า
เออ
เริ่มต้นที่ สองพัน บาท
ครับผม ต้นละสองพันบาท
ครับ
เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นแรกก่อนนะครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเออ
เอาเลยติอันบ่อ่านอันคอมเมนต์เลยติ
เอาตีอ่านก่อนบ่
เขาสิว่าอันแพงหรือว่าถูกหรือว่าจังไดอยู่
เอาตีเอาเอาเอาอ่านจะหน่อยนะ
เผื่อมีคนเหมาสี่เลย
เออ เพื่อนบอกว่ากล่องประชัด โอ้กล่องมันไปอินเสิร์ตต้นไม้
เอา อ้าวเฮ็ดเฮ็ดเอ๊ะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ว่าได้ดิ
อันนี้เกิดไอ้เสียเห็นปะกล้องผมมันดีเลยป่ะ
เออเอา
หนาวหนาวสิเอาเนี่ยพี่น้องครับต้นแรกครับ ผมเริ่มประมูลนะครับพี่น้อง
อ่า
สองพันบาทต้นนี้ผู้ใดผู้ใดที่เอาครับ
เออ
ใส่ราคามาแล้วบอกชื่อมานะครับ
เห็นอยู่ว่ามันมีนี่ด่าง
เออใส่ราคาดอทชื่อนะ
ด่าง ด่างไม่เยอะแต่ด่างนะ
เออ นี
แต่ว่า
่
ใบต่อไปนี่
ครับ
กับบะหูเด้อ <laughs> แต่จากประสบการณ์แล้วเนี่ย
เออ
ด่างครับ
ด่างครับผมนะฮะ
ด่าง ถ้าไม่ด่างเอามาคืนนัด
นะไม่เอาคืนผมเลยเหรอ
<laughs>
นะชื่อต้นอะไรพี่เขาถามมาชื่อต้นอะไรนะ
อันสองร้อยโอ้ยเจ้า
สองหน่อยได้ไหมวะเนี่ย
เออเอาสำหรับคนที่
เออเออ
อันอยากได้ต้นไม้พี่เวีย
ครับครับ
ไปดูแลก็เหมือนมีพี่เวียอยู่ด้วย
อืม ครับผม
ป้าดโถ
เฮ้ย ว้าวดีแต่ว่าอาจารย์นะราคานะครับต้นแรกนะครับสองร้อยบาทถ้วนใครจะเออ
สองพัน มึงคือรถ ราคาต้นไม้กู
เอาสองพันครับสองพันเด้อพี่น้อง
เฮ้ยเขาเขาเฮ้ย มีคนจะเอาโอ้
เนี่ย
นี่เดี๋ยวเขาบอกแถมลายเซ็นโอ้ย
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นใส่กระถางให้
เดี๋ยวเซ็นใส่กระดาษ มันอาจจะประโยชน์เซ็นใส่กระดาษก็ได้ค่ะนะ
เอาใส่กระดาษติ
เออเซ็นใส่กระดาษให้ได้สี่ต้นสองพันได้ปะ
โอ้ยเจ้าไหม
ต้นละต้นแรกสองพันบาทนะครับประมูลนะฮะ
มาแล้ว
มาแล้วคุณพิมพ์
คุณพิมพ์
คุณพิมพ์ใช่ไหมผมปักหมุดให้ก่อนนะ
คุณพิมพ์เอาจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะปัก
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพิมพ์หายไปไหน
คุณพิมพ์ คุณพิมพ์นะ
คุณพิมพ์ของแท้เลยนี่
คุณพิมพ์ชัวร์หรือเปล่าดิผมปักหมุดแล้วนะ คุณพิมพ์ให้มาสามพันนะฮะเอาแล้วบาทเนี่ยจัน มีใครให้มากกว่าสามพันบาทหรือเปล่าผมขอ bid rate คนละทีละหนึ่งร้อยหรือว่าสองร้อยดี
คนละทีละสองร้อยไป
ทีละสองร้อยไปเอา ทักทายกันก่อนสมาชิกหนึ่งพันหนึ่งพันแปดร้อยคนตอนนี้ครับผมนะ
โอ้หลาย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  โอ้ <laughs> เยอะเยอะ
ตื่นเต้นหรือเปล่า
ตื่นเต้นครับ
เพจผมนี่คนเบิ้งบ่เกินสองร้อย
โอ้ย
โอ้ เอาดิ
เออ
เอออยากได้เซฟเสื้อเสื้อเสื้อน้ำเงินของเฮียจังเลยว่าสันว่า
เออเอา
นะ
หมื่นหนึ่ง
เหมือน หมื่นหนึ่งพร้อมถอดโชว์ซิกแพคได้
โอ้ย หมื่นหนึ่งก็ถือถือต้นไม้กลับบ้านเลย
โอ้เอ้ยเมื่อกี้เห็นทางพี่เขตเขตบอกว่า ปิดได้เลยครับพี่เขตบอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออ
เดี๋ยวนะ
F F F พี่เวียสองหมื่นบาท เออเอา
คุณเขตบอกปิดเลยใช่ไหมครับ
เออคุณเขตบอกปิดเลย
คุณคุณเขตแนะนำ
เออคุณเขตแนะนำบอกว่าปิดได้เลย
โอ้ได้เลยใช่ไหมเอาเลยไหมไม่ต้องถามคุณพิมพ์ก่อน
เออคุณพิมพ์คุณพิมพ์ได้คุณพิมพ์ชัวร์นะครับกดเลขหนึ่งให้ผมดูหน่อยนะจ๊ะนี่เวลา เพชรปันเป็นพ่อค้าออนไลน์ไว้ผมนี่ก็ได้บอกผมเบิ้งมาไหลเบิ้งมาไหล
เออเออ โอ้สนุกสนุกสนุกชอบชอบชอบ
เอาคุณพิมพ์ คุณพิมพ์นะฮะตอนนี้ใส่มา สามพัน บาทแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่ามีใครให้มากกว่าคุณพิมพ์หรือเปล่านะ
ครับ
bid rate เนาะคนต่อไปขอเป็น สามพันสองร้อย บาทนะครับ
โอ้
ถ้ามันจบแล้วก็คือจบที่คุณพิมพ์นี่แหละเนาะ
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะช่วงนี้ก็ อ่านคอมเมนต์ไปก่อนหัวหน้า
ครับ
เออว่าขายเสื้อตีว่าท่านว่า
โอ้
เฮ้ยผมอยากได้เสีย
ครับ
เออเอา รอเบิ้งรอเบิ้ง เพื่อนเอาอีหลีบอกคุณพิมพ์เนี่ย
เอาให้ดีเอาให้ดี
เตี้ย
ครับ
รอเธอเบิ้งก่อนเนาะ
ครับ
คนเบิ้งตอนนี้ครับทักทายสมาชิกครับ
สวัสดีครับ
สองพันสามร้อย คน
เยอะไหมครับปกติ
โอ้หลายก็ผมสิบสิบเท่าครับ
ถือว่าโอเค
หลายก็ผมสิบเท่าครับผมนะ
เออสนุกสนุก
เอามุมมันไปครับพี่น้อง
ครับ
พี่เวียเอาคักเนาะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
อืมโอ้ยเฮียมาหลายกรีดจังเลย
ขอบคุณครับ
นะ เห็นนี่เอาพี่น้องว่าหลีเถอะเว้ย
ครับ
ผมกับบ่เคยมาไล่สดขายต้นไม้ได้หัวหน้า
ผมก็ไม่เคยไลฟ์สดเลยครับครั้งแรกในชีวิต
ครับ เออ ก็ตื่นเต้นอยู่นะ
ตื่นเต้นครับ
ครับผมนะฮะไม่รู้ว่าวิธีการในการขายหรืออะไรยังไงนะครับผมเนี่ยก็ดูจากเขตแต่ละเขตมานะ
ครับ
อ่ะมีไหมฮะ เดี๋ยวผมจับเวลานะหลังจากนี้ผมหนึ่งหนึ่งนาทีปุ๊บผมจะให้คุณพิมพ์นะ
ครับแล้วคุณบิมเขาเอาเอาแค่เอาแค่บอ
คุณพิมพ์คุณพิมพ์เมษาถ้าคุณพิมพ์เอาจริงๆเนี่ยพิมพ์เลขหนึ่งไหมผมได้ไหม หรือว่าถ้าเกิดผิดหรือว่าเขาพิมพ์มาแล้วแล้วเราไม่ได้อ่านคอมเมนต์เขา
ไม่แน่ใจ
เออนะสี่ต้นสองพันได้ไหม
โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย
โอ้ย เอา เอียงอ่ะ
ไม่อย่างสามพันสองอย่างวะ
เอียงอ่ะทิดสมปองใช่ปะใช่ปะ
ปอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทิดสมปอง ซี เอฟ สามสองค่ะใส่ใส่ ใส่ ใส่ว่าใส่ว่า ใส่ว่าหัวหน้าสมปอง คือเห็นคอมเมนต์แล้วไหม โอ้พี่คุณพิมพ์บอกว่ารอซื้อต้นไม้พี่ตั้งนานแล้วแต่ว่าตอนนี้ทิดสมปองเพิ่นใส่มาสามสอง
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว
ทิดสมปองสี เนี่ย เจ้าผมก็จะเบ้าเหรียญเบ้าหัวอยู่เห็นคอมเมนต์หัวหน้าทิดสมปองไหมเดี๋ยว
เออ ครับครับ
ใส่ว่าทิดสมปองใส่ ใส่ว่าทิดสมปอง แล้ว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 
แล้วเอาแท้วะ
เออแล้วเอาเที่ยววะ หรือว่าขายไม่ได้วะส่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้กูไปมาเป็นระบาดเนี่ยเฮ้ย อันที่ปักหมุดไอ้ทิดสมปองก็โอ้ยอยู่ใส่ระบาดเนี่ย
หาพระท่านแล้วหายไปแล้ว
อยู่ใส่น้อทิศ ทิศอันเอาดิเดี๋ยวผมที่ตั้งใจอันเบื้องขอความครับ
ครับ
อันทิดสมปองเจ้า พิมพ์มาเนี่ยเดี๋ยวผมที่ปักหมุดให้เจ้าเด้อ
นี่คุณพิมพ์บอกติดต่อทางไลน์พิมพ์เวิร์กอย่าง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ใส่ล่ะ มักสองคนมาล่ออีสาน ทิดสมปองอีหลีบ่
ถือตัวป่ะนี่
เออถึงตัวมันนอกมาเนี่ย โอ้ย ใส่ว่า
เออ
คิดถึงพี่นัทมาก <laughs> โอ้ผมว่าเราเราเบิ้งเลยเราบ่ได้อัน หรือว่าขอความมันหลายโพดเขาอ่านมาทัน
อ่ามาทัน
เออ คุณพิมพ์พิมพ์ เอ หนึ่ง เข้ามาให้หน่อยครับ
เออเอา
อ้าวบาทเนี่ย คุณพิมพ์เมษาพิมพ์ เอ หนึ่ง เข้ามาครับต้นนี้นะครับจะเป็นของคุณพิมพ์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวการขนส่งหรือว่าการเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์
ครับ
เดี๋ยวเราแชทกันในข้อความนะครับว่า
โอเคครับ
เดี๋ยวเราคุยกันยังไงนะครับหลังจากจบนี้นะเพราะว่าแอดมินเราไม่มี <laughs> มีแอดมินตอนเนี้ย
อ่าของคุณพิมพ์
ของคุณพิมพ์ของคุณพิมพ์
พิมพ์อ่าของคุณพิมพ์
นะคุณพิมพ์พิมพ์ เอ หนึ่ง มาครับ พิมพ์ เอ หนึ่ง มายืนยันให้หน่อยนะครับคุณพิมพ์เมษาครับ
ครับ ครับ
นะ
นี่นะของคุณพิมพ์ของคุณพิมพ์
เออ คุณพิมพ์พิมพ์มาเลยนะครับระบบผมดูแน่นอนครับ <laughs> เอาบัดดิโอ้ยเอา โอ้สมาชิกตอนนี้ทักทายครับ สี่พันหนึ่งร้อย คนนะครับที่เข้ามาดูเฮียนะครับ
ครับผม ใครพิมพ์ เอ สอง มา
เออ
ก็คือ สามพัน บาท
เออ
รับต้นไม้ไปเลย
รับไปเลย
รหัสดูดเข้าไปเลย
แมน
หลังไมค์ต่อ
ใช่
สี่
เอหนึ่งแอดหมดจ้า
อ่าคุณพิมพ์มาแล้ว วู้ฮู้ คือเจ้าเด็กน้อยได้ของเหล่นนี่ครับ
เหมือน เหมือนคุณพิมพ์แบบว่าสงสารเรานะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเหมือนกับสงสารเนี่ยมาช่วยอ่ะ
โอ้
เออ
ใช่ใช่มันเลยมาช่วยว่าเอ้ยโอ้หรือตัวสองทุกนี่แล้วมันขายพอเปลี่ยนมันกลับมาขายได้ โอ้ขอบคุณคุณพิมพ์มากเลยนะครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกันหลังไมค์นะครับหลังจบไลฟ์นะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาบาดี ต้นที่สองครับหัวหน้า
ครับนี่
เออ ต้นนี้ครับย้ำอีกทีครับชื่อต้นอะไรครับหัวหน้า
ภูฉลุด่าง
ภูฉลุด่างครับผม
ด่างน้อยแต่ด่างนะ
อืม นี่
อ่าต้นนี้
ด่างน้อยด่างนะ
ครับผม
ต้นนี้มีด่างด้วยนะครับ
มีด่างด้วยครับ
แล้วก็มีวัชพืชด้วย
มีวัชพืช ที่สำคัญนะครับ
ครับผม
มันมีความใส่ใจของพี่เวีย
อ่า ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ
ครับผม แค่แค่นี้ครับ โอ้
เอามันได้ความใส่ใจเอาเออ
ย เออเอา
เอา
เออ
เอ สอง ครับใครจะเอานี่ เอ สอง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งงเลยเดี๋ยวนี่
ผมก็งงเดี๋ยวผมก็งง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดระบบเอ สอง ใครจะบาทก็ต้นนี่
อ่า สักบาทดีวะ
อืม
ต้นนี้เอาจริง
เออ
จริงๆเอา โอ้
เอสองแอดหมดจ้า
เฮ้ย
ฮะใครอ่ะ
ไปว่ะ
ใครอ่ะ
ไปว่ะเดี๋ยวดูให้ คุณสมปองนครไทยสงฆ์
โอ้ยว่าไง
เออเอา
เอา
สมปองนครไทยสงฆ์เออเอา
เอาลูกพี่เอาไปแล้ว
เออเอา
ครับ
เอา ต่อไปเอา เอ สาม เอ สาม มีความพิเศษจาก เอ สอง วะ
เอสามคือกันครับ
เอ้ยพ่อพ่อมันคือมันด่างมันเยอะด่างเยอะกว่าป่ะ
มันมันไม่อยู่ว่าที่ด่างเยอะไม่ด่างเยอะ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช่ไหม
มันอยู่ที่ใบต่อไปจะด่างหรือเปล่า
เอา
เออเอา
เอาเอาต่อไปเอาไป A เอ
เอาของ
สาม
ทิศนะครับ
เออ เอาไปแล้วครับ อ้าวต่อไป เอ สาม ต้นนี้เอาหัวหน้าเอา
เอานะเอา
ต้นนี้รหัสคือ เอ สาม นะครับผมเออมีความด่างตรงนี้
ครับผมอ่ะมีด่างน้อยมีด่างน้อยแต่ต้นแม่นี่คือด่างเลย
ครับ ครับผม
ครับผมเอาไปลุ้นเอาครับ
อืม เอาไปลุ้นเอาใช่ไหม
ครับผมผมว่า ต้นไม้แต่ต้นอะไรก็ได้
ครับ
นะผมว่า ก็พี่เวียปลูกอะใช้ความตั้งใจ
เออ ครับ
นะครับก็เอาไปเลี้ยงถือว่า เราเป็นคนรักต้นไม้เหมือนกัน
ครับผม
ก็ฝากดูแลด้วยครับ
นี่
อ่า เอาเอสาม
ว้าว
มา
ว้าวดีเลยวะ
ครับผม
เอ สาม ราคาเท่าไหร่ครับ
สามพัน บาท
สามพัน บาทรหัสเอ
เฮ้ย
สาม
มา
เออนะ
ใครพิมพ์ เอ สาม มาก็ตั้มเรียบร้อย
ตั้มไปเลยนะครับผมจัดไปเอสาม
ครับผม
นะครับ เอ สาม นะครับต้นนี้นะฮะ สามพัน บาทถ้วนนะทุกคน
ครับ
นะใครจะเอาพิมพ์มาครับ นะฮะ เอียงเนี่ยมวนคักมันเบิ่งหมาล่ำ อุ้ยอุ้ย
โอ้
โอ้
ย
โอ้ตาละเขียนว่ามีกระท้อนไหมครับ
เออ
เออ ผมไม่มีอะไรเลยวะ กูไล่ผมไล่สดเป็นชั่วโมงครึ่งโอ้บ่เบยซ้ำยี่สิบนาที ร้อยห้าสิบเลยวะ
เอา
เอา
ร้อยห้าสิบอันเอา
อะ
อันกลางบักเล่า
ไก่เปล่า
โอ้ยเบาบาปเลยโอ้ยเบาหยอกเบาหยอกครับ
โอ้ยบ่หยอกเอออย่าบ่ว่ามาหลาย บ่หยอกคำซื้อเอา
โอ้ยเจ้าแม่
โอ้อุ้ยคนเมืองหาปัญหาว่าหัวหน้าโอ้หลายหลายครับทักทายสมาชิก
โอ้หลายหลาย
ห้าพันห้าร้อย คนณตอนนี้นะครับ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่นัสช็อปออนไลน์บายนัทอติรุ
ปกตินักอายุกี่พันครับ
ผม ปกติสองร้อย อุ้ยห้าร้อยนี่หรูเลย ห้าร้อยนี่หรูมากเลย
เออ
โอ้ตายตายนะ
อ๋อครับ
ต้นนี้นะ เอ สาม นะ เอ สาม นะฮะต้นไม้ปลูกจากนะครับมือเฮียเลยนะฮะ
ครับ
ราคานะครับย้ำอีกทีนะ สามพัน บาทถ้วนนะ
ครับ
รหัสคือ เอ สาม นะใครจะเอาพิมพ์ เอ สาม มาครับผม
ครับอ่า
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเด้อ นะตอนนี้ไปแล้วสองต้นครับเฮีย
ครับผม
เราเหลืออีกสองต้นเนาะ
ครับ
ในวันนี้
ครับผม
ตอนแรกเดี๋ยวเราก็จะทยอยมาเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดแบบว่า feedback ดี
ครับ
ทุกคนแบบต้องการให้แบบว่าอะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์เข้ามาเดี๋ยวเราพยายามจะอ่าน
ครับ
แล้วก็คอยพัฒนาต่อไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับเพราะว่าต้นไม้เฮียตอนนี้ครับจากบ้านเปล่าๆตอนนี้เป็นป่าเมซอนแล้วครับ
เออ
โอ้ โอ้
อืม
เออ
อืม
อ่ะ เอ สาม มีบ่เนาะต้นนี้ เอ สาม เอ สาม เนี่ย
เดี๋ยวสามท่านในมากครับ
ทันเนมาครับทันเนมา เอ หนึ่ง เอ สอง ไปแล้วเหลือ เอ สาม เนาะ
โอ้วันหนาเสือ
เออ
วันหนาเสือวันหนาเสือ
โอ้ต้นเดียวก็ดีใจเติบนะหัวหน้า
ครับผม
ครับต้นไม้สวยแท้สวยมากครับสวยมากแล้วก็จะมีมันมี story นะครับ
สตอรี่
story มี story คือเฮียเนี่ยเป็นคนรักต้นไม้มาก
ครับ
แล้วต้น
ผมชอบต้นไม้ครับวันๆตื่นเช้ามาก็กวาดใบไม้สิ
เออกวาดใบไม้
รดน้ำต้นไม
วัน้หนึ่งนะจากที่ผมสังเกตนะครับวันหนึ่งกวาดกวาดต้นไม้ใบไม้เนี่ยประมาณสี่ครั้ง
ออกกำลังกาย
บัวคือบัวถาวบ่มีบ่มีเพียเฮ็ด
โอ้ย
เออ
โอ้ย
โอ้ เอาราคาครับ สามพัน บาทนะตอนนี้
ครับ
ต้นนี้นะครับต้นนี้นะ สามพัน บาทถ้วนนะครับรหัสคือ
ครับผม
เอ สาม นะครับ
ครับ
ใครจะเอาพิมพ์ เอ สาม เข้ามาเดี๋ยวผมขึ้นให้ก่อนดีกว่าว่าต้นนี้มันต้องพิมพ์อะไรเนาะบางทีคนเข้ามาเขา
ครับ
ไม่รู้นะ
ครับ
เออเพื่อนผู้หูว่ามันเท่าไหร่เขา
ครับ
เอสามแอทหมดจ้า
ไอแล้วครับผม ผู้ใดวะ ไม่ใช่ล่ะ
ใช่ล่ะ
คุณทิดสมปอง คุณสมปองนครไทยสงฆ์
ผมว่าแกสงสารเราแหละ
เออ
เออ
โอ้รู้ตัวแล้วเนาะบอบบี้
อันรู้ตัวเท่านะ
เออคือบ่มีบ่ได้เอฟจ้าเดียว เบิ้งโดนแล้วโอ้กูรำคาญสู่สองคน ไปไปฟ้าไปเอฟแล้ว
ครับ ขอบคุณทิศขอบคุณครับอ้าวโอเค
สวัสดีครับ เออเอา
เออเอา
เอา เออกูเมียแล้ววันนี้แม่หัวหน้า
โอ้ย
อ่า
เออหัว โอ้ย โอ้
ต่อเดี๋ยว ขอหายใจก่อน
ครับ
หายใจก่อนเด้อ
เออ
อ่า เหลือต้นสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนตอนนี้
ครับต้นสุดท้ายแล้วอ๋อต้นสุดท้ายนี้
ครับ มีความพิเศษยังไงครับ
มีความพิเศษครับ
ครับผม
อันมันแตกหน่อมันหน่อไม้บ้านเราไหม
ครับ
แตกหน่อใหม่ครับ
อืม
ต้นนี้ เดี๋ยวไม่เห็น
เออใกล้เด้อ
เออ เห็นป่ะ
เออ แตกหน่อ
เออนั่น
ซึ่งมันค่อนข้างหายากมากใช่ไหม
<laughs> คือเอาง่ายๆคือ ต้นนี้เอาไปเลี้ยงนี่
เออ
อีกสักสามวันนี่
สามวันที่ตายแล้วใช่ไหม
สามวันได้ใบใหม่
โอเค
ครับแต่ทุกต้นทั้งสี่ต้นนี่คือรากแน่นแล้ว
ครับผม
เพียงแต่ว่าต้นนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงแตกหน่อไวกว่าเพื่อนอันนี้มันอ้ยู่มันอยู่ที่แต่ละคนเลย
โอ ครับครับ
บางทีมันก็แตกช้าบางทีมันก็แตกไวแต่ถ้าครั้นี้
อ๋อ เออ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่า บางทีมันที่มันแตกหน่อช้าเนี่ย
ครับ
ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีนะ
ครับ
มันอาจจะสวยกว่าก็ได้
อ๋อ
ทุกอย่างมันมีเป็นเสน่ห์นะ
ครับผมน่ะ
เราต้องเราต้องรุ้นนะครับผม
เออลุ้น เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนของคุณพิมพ์อันไหนของของทิดสมปอง วางเรียงกันอยู่ เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้อันนี้คุณพิมพ์
เออเออ
อันนี้ทิศ
เอา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ เอ สี่
เออ เอ เอ ซี เอ ซี ใช่ใช่
เอสี่
เอซี
นะอันนี้ เอ สี่ ไม่ใช่กระดาษนะครับ
เอ ซี นะเอซี
นี่นะนี่ เอ สี่ เอ สี่
โอเคเดี๋ยวผมคืนนี้ให้เอาเอาไปแล้วมาเนี่ย
ครับถ้า เอ สี่ ไม่มีคนซื้อนี่
ครับ
ภายในห้านาทีนี่เอากลับบ้านเลยนะ
ครับ เอากลับบ้านเลย
เอากลับบ้านเลย
เออ
เอากลับบ้านเลย
นะรหัสคือ
ครับ
เอ สี่ นะครับต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เท่ากันครับ
เท่ากันเลยนะ
เท่ากันเลย
มันไม่เกี่ยวว่าด่างไม่ด่างนะ
มันไม่เกี่ยวกับด่างไม่ด่างมันเกี่ยวกับไม่มีหน่อไม่มีหน่อ
เอาไปเปิดรหัสให้แล้วตอนนี้
เท่าเทียม
เปิดรหัสให้แล้วครับ
เท่าเทียม
ใครจะเอาต้นนี้นะฮะต้นสุดท้ายของวันนี้แล้วรหัสคือ
ครับ
เอ สี่ ครับผมเปิดให้แล้วนะใครจะเอาพิมพ์ เอ สี่ มา
เอสี่แอทหมดจ้า
เฮ้ย
ทิดสมปองเชื่อไหม ทิดสมปอง
จริงเหรอ
แกก็บอกว่าโอ้ยต้นที่มีหนอนอ่ะคือว่าเอามาก่อนราคามันก็เท่ากันนะ
เออ เออ ก็ว่าเออ
เอาเอาดูดิดูดิใครเอา
เอาใครใครเอานะหนึ่งสองสามปุ๊บสมปอง
เออ
โอ้โอ้ เฮ้ยเราเอาไม่ดีวะ
โอ้ แกคงรำคาญเราแหละ
เออ
เออเอา
เอาบัดนี้
โอ้ย วันหลังไม่ต้องมาไลฟ์หรอก เอาไปให้แกที่บ้านเลย
ไปที่บ้านเลย
เออโอ้ย
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณแทนเฮียด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ เบิร์ดเกี้ยง
สนุกสนุกอย่างน้อยก็จริงๆแล้วนอกเหนือจากเนาะการมาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนต้นไม้
ครับ ครับ
ก็นี่แหละได้มาเจอเพื่อนๆได้มาเจอแฟนๆ
อืม เออ ครับ
ของทั้งพี่นัท
อืม
ครับจริงๆแล้วเร็วๆนี้เราก็จะมีละครแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
เรื่อง
กรงน้ำผึ้ง
กรงน้ำผึ้ง
ออกอากาศทางช่อง เจ็ด เอช ดี เร็วๆนี้แหละ
ถูกต้องแล้ว
ครับผม ก็ขอบคุณ
ครับ
ทุกๆคนนะครับที่มาเข้ามาชม
อืม เข้ามาชม
เข้ามาทักทายเข้ามาแซว
ครับผม เออ
นะครับผมดีใจครับพวกผมสองคนเป็นคนบันเทิงครับ
<laughs> ครับ
ทั้งอยู่ในวงการบันเทิงแล้วก็บันเทิงที่หลีด้วย
ครับผม ครับผม
ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเฮ้ยฝากบล็อกกันไหม
ขอบคุณคุณ เอาวอ
เออบล็อก
ของใครของคุณก่อนสิ
ของเฮียก่อนดีกว่าเออ
ของผม
ครับผม
Vacation ภายในเดือนนี้
เออ
นะครับก็จะออก อี พี สิบเท่าไหร่วะสิบสาม
จบไม่ได้
อี พี สิบสาม
เออ
นะครับผม
ครับ
สุราษฎร์ เกาะพะงันเกาะเต่า
อ่า อืม
เป็นวอล์กที่ความยาวยาวที่สุดตั้งแต่เคยมี
โอ้โห
เพราะว่าเป็นแฟนบอกมาว่า
ครับ
อยากดูอีกสั้นไป
เออใช่สั้นไป
รอบนี้เนี่ยเอ้า
จัดให้เต็มๆเลย
จัดให้เต็มที่ครับผม
เนาะติดตามได้
ครับผม
Vacation
Vacation นะครับ
เดี๋ยววันเวลาบอกทีในเฟซไอจีของเฮียเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับ ครับผมฝากด้วยนะครับนัดเจอโน่นนัดเจอนี่ นะฮะเดี๋ยวก็จะพาไปเที่ยวสุราษฎร์
นะ
ซึ่งซึ่งของเฮียเนี่ยเขาไปมาแล้วแล้วก็ลงไปแล้ว
ครับ ครับ
เราก็จะเป็นอ่าเป็น part ของฉบับของนัดเจอโน่นนัดเจอนี่อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง ใช่ครับอีกมุมหนึ่ง
อีกมุมกล้องหนึ่งใช่ครับ
อีกมุมกล้องหนึ่งนะครับครับผม
ใช่ นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับนัดเจอโน่นนัดเจอนี่นะครับใน YouTube นะทุกคน
ครับ จ้า
มีอย่างบ้าวะเนี่ย
บ่มีแล้วจ้ะ
เบอร์อะไรวะ
เบิร์ดแล้ว
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณทุกการติดตามทุกท่านนะครับ
ครับ
หกพันกว่าคน
โอ้หลายเลยว่ะ
<laughs> เอาไปเลยครับสวัสดีครับ
เอาละครับสวัสดีครับ